ชีวิตมนุษย์ที่เกิดมา เป็นชีวิตที่มีคุณค่า ยิ่งกว่าสิ่งใดๆในโลก เพราะการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ยากแสนยาก หลายคนอาจจะมองไม่เห็น ว่ามันยากตรงไหน แต่ความเป็นจริงแล้วยากมากๆเพราะบรรดาสรรพสัตว์ในโลกนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำ สัตว์มีเท้ามาก มีเท้าน้อย แม้กระทั่งสัตว์ไม่มีเท้า ล้วนมีจำนวนมาก ยิ่งกว่ามนุษย์ในโลกนี้หลายเท่า อย่างเปรียบเทียบกันไม่ได้ ฉะนั้น เมื่อเรารู้ว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นการยากเช่นนี้แล้วนะ เราก็ควรจะรักษาอัตภาพร่างกายของเรานี้เนี่ย ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และใช้การได้ยาวนานที่สุด เท่าที่จะทำได้ เพราะร่างกายนี้ เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการทำความดี สร้างบารมีทุกอย่าง สุขภาพร่างกายภายนอก ต้องถนอมรักษาเอาไว้ให้ดี ไม่เอาไปทำร้ายด้วยอบายมุขต่างๆส่วนภายในร่างกาย ซึ่งเป็นที่อาศัยของใจน่ะ ก็ต้องทนุถนอม โดยการหมั่นชำระให้บริสุทธิ์ ด้วยทานด้วยศีล ด้วยภาวนา ด้วยการทำความดี หรือหาแต่สิ่งที่ดีๆ เข้ามาสู่จิตใจ โดยเฉพาะการเจริญภาวนา เพราะจะทำให้ใจบริสุทธิ์ผ่องใส
มีพุทธพจน์บทหนึ่ง ในขุททกนิกายธรรมบท กล่าวไว้ว่า บุคคลไม่ควรดูหมิ่นบุญ ว่าบุญมีประมาณน้อยจักไม่มาถึง แม้หม้อน้ำยังเต็มด้วยหยาดน้ำที่ตกลงมาทีละหยดได้ฉันใด บุคคลผู้มีปัญญา สั่งสมบุญแม้ทีละน้อย ย่อมเต็มด้วยบุญได้ฉันนั้น การสั่งสมบุญ เป็นเรื่องหลักของชีวิตนักสร้างบารมี เพราะเราเกิดมาสร้างบารมี ก็ต้องสร้างบารมีให้แก่กล้า ให้บารมี30ทัศครบถ้วนบริบูรณ์ ซึ่งต้องอาศัยการสั่งสมบุญอย่างต่อเนื่อง โดยย่อก็ให้หมั่นทำทาน รักษาศีลและเจริญภาวนา เราต้องสั่งสมกันไป จนกว่าบารมีจะเต็มเปี่ยม บุคคลผู้มีกายวาจาใจสะอาดบริสุทธิ์เท่านั้น ปราศจากกิเลสอาสวะ ถึงจะหลุดพ้นเข้าสู่อายตนะนิพพานได้ ซึ่งเป้าหมายสุดท้ายของทุกๆชีวิตก็คือ อายตนะนิพพาน การสร้างบารมีในแต่ละภพแต่ละชาติ เราทำได้ไม่มากเท่าไหร่ เพราะเวลาในโลกมนุษย์มีอยู่จำกัด ประเดี๋ยวเดียวท่านนั้นเอง พระพุทธองค์จึงทรงอุปมาชีวิตว่า เป็นเหมือนหยาดน้ำค้างบนปลายยอดหญ้า พอถูกแสงอาทิตย์กระทบไม่นาน ก็เหือดแห้งหายไป ชีวิตของเรามีการเกิดแก่เจ็บตาย เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ไม่นาน ก็ต้องจากไป เพราะฉะนั้น การสร้างบารมีในแต่ละชาติ จึงสร้างได้ไม่มากเท่าไหร่ แค่บริหารกันห้าก็หมดเวลาไป1 ใน 3แล้ว ทำมาหากินอีก1 ใน 3นอนหลับพักผ่อนอีก1 ใน 3ของชีวิตทีเดียว ดังนั้น เวลาสำหรับสร้างบารมีจึงเหลือเพียงนิดเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้น ผู้มีปัญญา พึงรีบสั่งสมบุญ แม้เป็นบุญเพียงเล็กน้อยก็ต้องทำ ทำกันตลอดเวลาทุกอนุวินาที สักวันหนึ่ง บารมีก็จะเต็มเปี่ยมเอง เหมือนน้ำหยดลงมาทีละหยด ยังสามารถเติมตุ่มให้เต็มได้ พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไม่ให้ดูหมิ่นในบุญ แม้จะทำบุญเพียงนิดเดียว เช่น ตักข้าวใส่บาตรเพียงทัพพีเดียว ก็ยังส่งผลให้ไปบังเกิดในสวรรค์ได้ เพราะฉะนั้น ไม่ควรดูถูกบุญว่าเล็กน้อย เมื่อทำบุญด้วยใจที่ผ่องใส ทำถูกเนื้อนาบุญ อานิสงส์ผลบุญก็ย่อมยิ่งใหญ่ไพศาลนับประมาณไม่ได้ ในสมัยพุทธกาล ชาวเมืองสาวัตถี พากันถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์ โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข วันหนึ่งพระพุทธองค์ทรงกระทำอนุโมทนา ตรัสแก่ชาวเมืองทั้งหลายว่า บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานด้วยตนเอง แต่ไม่ชักชวนผู้อื่น เขาย่อมได้โภคทรัพย์สมบัติ แต่ไม่ได้บริวารสมบัติ ในที่ที่ตนบังเกิดแล้ว บางคน ไม่ให้ทานด้วยตนเอง แต่ชักชวนคนอื่น เขาย่อมได้บริวารสมบัติ แต่ไม่ได้โภคทรัพย์สมบัติ ในที่ที่ตนบังเกิดแล้ว บางคนไม่ให้ทานด้วยตนเอง และไม่ชักชวนคนอื่น เขาย่อมไม่ได้ ทั้งโภคทรัพย์สมบัติและบริวารสมบัติ ในที่ที่ตนบังเกิดแล้ว บางคนให้ทานด้วยตนเองและชักชวนคนอื่นด้วย เขาย่อมได้ทั้งโภคทรัพย์สมบัติและบริวารสมบัติ ในที่ที่ตนบังเกิดแล้ว เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุโมทนาจบแล้ว อุบาสกคนหนึ่ง มีความปรารถนาจะได้บุญใหญ่ เขาได้กระทำเหตุที่เป็นทางมาแห่งโภคทรัพย์สมบัติ และบริวารสมบัติ จึงกราบทูลอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันพรุ่งนี้ ขอพระองค์ได้โปรดรับภิกษาของพวกข้าพระองค์ด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า ต้องการพระภิกษุจำนวนเท่าไหร่ เขาก็ตอบว่า ต้องการทั้งหมดพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงเมตตารับการอาราธนาของเขา อุบาสกนั้นได้เดินประกาศข่าวบุญแก่ชาวเมือง เชิญชวนมหาชนทั้งหลาย ให้มาถวายทาน แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าพระสงฆ์สาวก โดยมีการรวบรวมข้าว ปลาอาหารหวานคาวทุกชนิด แล้วมาช่วยกันจัดเตรียมภัตตาหารในที่เดียวกัน เมื่ออุบาสกประกาศข่าวบุญไปอย่างนั้น ก็มีชาวเมืองมากมาย นำเอาอาหารและจตุปัจจัยไทยธรรมมาร่วมบุญด้วย อุบาสกได้ทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตรด้วยใจที่เบิกบาน เขาเดินประกาศข่าวบุญไปจนถึงหน้าร้านของเศรษฐีคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้มีความตระหนี่ เมื่อเศรษฐีเห็นอุบาสกมาบอกบุญที่หน้าร้านของตน ก็รู้สึกขัดเคืองว่า ทำไมไม่นิมนต์พระให้พอเหมาะแก่กำลังของตน มาเที่ยวรบกวนชาวบ้านอย่างนี้ ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แต่เศรษฐีก็ร่วมบุญมานิดหน่อยเพราะกลัวเสียหน้า โดยใช้นิ้วมือ3 นิ้วหยิบข้าวสารและถั่วให้เล็กน้อย ลินเนยใส และน้ำอ้อยให้อีกนิดหน่อย อุบาสกก็รับของเหล่านั้น และขออนุโมทนาบุญด้วย แล้วแยกของไว้ไม่ให้ปะปนกับของคนอื่น เมื่อเศรษฐีเห็นการกระทำของอุบาสกจึงเกิดความสงสัย ได้ส่งลูกน้องของตนติดตามอุบาสกนั้นไป เพื่อดูว่า เขาจะเอาสิ่งของของตนไปทำอะไร อุบาสกก็ได้เอาของที่ท่านเศรษฐีให้มา ผสมรวมกับของชาวเมือง และกล่าวว่า ขอให้ท่านเศรษฐีได้อานิสงส์แห่งบุญใหญ่ ในการร่วมบุญครั้งนี้ด้วย เมื่อลูกน้องเศรษฐีได้ฟัง และได้เห็นดังนั้น ก็กลับไปรายงานให้เศรษฐีทราบ แต่เศรษฐีก็ยังระแวงอีกว่า อาจจะถูกอุบาสกนั้นประจานตนเอง ในท่ามกลางพุทธบริษัท เพราะบริจาคทานอย่างเสียไม่ได้ วันรุ่งขึ้นเศรษฐีจึงได้พกมีด แล้วตรงไปยังบ้านของอุบาสก โดยยืนอยู่ข้างหลังอุบาสก ถ้าหากอุบาสก บอกแก่คนอื่นว่าเขาเป็นคนตระหนี่ เศรษฐีก็จะแทงอุบาสกนั้น ครั้นอุบาสกได้ถวายภัตตาหารแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์แล้ว ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้ชักชวนมหาชน มาร่วมกันถวายทานในครั้งนี้มากมาย ทุกคนก็ให้สิ่งของต่างๆมากบ้างน้อยบ้างตามกำลังของตน ขออานิสงส์ที่จะบังเกิดขึ้น จงมีแก่มหาชนเหล่านั้นทุกคนเทอญ เศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็เกิดความร้อนใจ คิดว่าเรามาในวันนี้ หมายจะมาทำร้ายอุบาสก แต่เขากลับให้เราได้รับผลบุญอันยิ่งใหญ่ แม้เราจะให้ทานเพียงเล็กน้อยก็ตาม แต่เขาก็ไม่ได้ดูหมิ่นในทานของเราเลย ถ้าเราไม่ขอโทษเขา เทวดาจะต้องลงโทษเราแน่ คิดดังนั้นแล้ว เศรษฐีจึงได้หมอบลงแทบเท้าของอุบาสก และขอให้อุบาสกยกโทษให้ อุบาสกจึงถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือ เศรษฐีจึงได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พระพุทธองค์ทรงรู้เหตุการณ์ทั้งหมด จึงตรัสกับอุบาสกว่า ขึ้นชื่อว่าบุญ อันใครๆไม่ควรดูหมิ่นว่าเล็กน้อย บุคคลถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์ โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขแล้ว ไม่ควรดูหมิ่นบุญว่าเล็กน้อย เพราะว่าบุคคลผู้ฉลาดในการทำบุญ ย่อมเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญโดยลำดับ เปรียบเหมือนภาชนะที่เปิดฝาย่อมเต็มไปด้วยน้ำฉะนั้น เพราะฉะนั้นให้ทุกคนตั้งใจสั่งสมบุญกัน ไม่ว่าจะเป็นบุญอะไรก็ตาม ถ้ามีโอกาสต้องทำให้เต็มที่ อย่าดูหมิ่นบุญ แม้บุญนั้นจะเป็นบุญเล็กบุญน้อย แต่เมื่อเราสั่งสมบุญบ่อยๆเข้า ก็จะกลายเป็นบุญใหญ่ได้ ถ้าอยากได้บุญมาก ก่อนทำบุญเราก็ต้องทำใจของเราให้หยุดนิ่ง กลั่นใจให้ใสบริสุทธิ์ เมื่อถึงคราวสมบัติเกิดขึ้น ความวิบัติจะเข้ามาปะปนไม่ได้ แต่ถ้าทำบุญด้วยความหงุดหงิด ถึงคราวสมบัติเกิดขึ้น ก็จะนำเอาความวิบัติติดมาด้วย บุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จ ดังนั้น ไม่ว่าเราจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตาม อย่าขาดในการบำเพ็ญบุญ และนักสร้างบารมีที่ชาญฉลาด จะต้องทำบุญให้ถูกเนื้อนาบุญ และทำด้วยใจที่ผ่องใส รู้จักเลือกเก็บเกี่ยวอารมณ์ที่ดีๆ เอาไว้เป็นเครื่องสนับสนุน ในการสร้างบารมีให้เต็มที่ เพราะในการบำเพ็ญบุญกุศลทุกครั้ง จะเป็นการให้ทาน รักษาศีล หรือเจริญภาวนาก็ตาม หากจิตใจของเราผ่องใส จะเป็นเหตุให้กระแสทานแห่งบุญอันบริสุทธิ์ ไหลผ่านกระแสใจของเราตลอดเวลา ทำให้เราเป็นผู้มีบุญมาก และบุญนี้จะตามส่งผลไปทุกภพทุกชาติ ดังนั้น ทุกครั้งที่เราจะให้ทานรักษาศีลหรือเจริญภาวนา ให้ทำด้วยใจที่เบิกบานผ่องใสอยู่เสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็รักษาใจให้หยุดนิ่ง ไม่หงุดหงิดงุนง่าน ฟุ้งซ่านรำคาญใจ ต้องให้ใจของเราเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญกุศลล้วนๆ โดยทำใจของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตลอดเวลา ถ้าเราทำได้อย่างนี้ ผลบุญก็จะเกิดขึ้นกับเราทุกๆคน อย่างเต็มที่
ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์